นักออกแบบศิลปะอัชกะ ศิลปะนะคะ นักออกแบบ สวยมาก สวยมาก แต่ละงาน งานฝีมือนะครับ
มาด้านหน้าอีกสักหนึ่งก้าว
ของดีเมืองนนท์ ประจำจังหวัดและประจำอำเภอ
เดี๋ยวมองไปนะครับพี่ๆสื่อมวลชนด้านซ้ายด้านขวาด้านไหนไม่กลัวไม่ได้ภาพโบกไม้โบกมือยกมือได้นะครับเดี๋ยวน้องให้คิวนะครับ เดี๋ยวเจอได้เลยนะครับบันทึกภาพขยับเข้ามาชิดๆครับนี่คือความอบอุ่นความเข้มแข็งนะที่ทำให้งานดีๆแบบนี้ของเราได้เกิดขึ้นมานะฮะ
ยี่สิบบาท อันไหนคะ ค่ะสิบบาทค่ะ เค้กยี่สิบค่ะ
เอาเค้กอันนึงค่ะ
ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเจอนะครับ
หยิบซอสตามสบายเลยค่ะ
เดี๋ยวมองไปที่กล้องกลางได้เลยครับหนึ่งสองสามแชร์
มีคาราเมล
ช็อตต่อไปนะครับขอทุกท่านกดไลค์แบบภาพรวมฮะกดไลค์
อ่ะพี่พี่
หนึ่งสองสามแชร์ นี่คือความเข้มแข็งและสุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
เอาถุงไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอ mini heart นะฮะวันนี้วันวาเลนไทน์ด้วย Happy Valentine Days นะฮะ mini heart ความน่ารักวันนี้พิธีกรก็สังเกตหลากหลายท่านก็นุ่งชุดไทยนะฮะสีชมพูหวานแหววเลยสวยหล่อทุกท่านมากๆครับวันนี้ มีกล้องไหนไม่ได้ไหมครับพี่พี่สื่อมวลชนโบกไม้โบกมือบอกได้นะครับและฝากทำข่าวออกไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวงานดีๆแบบนี้ด้วยนะฮะ และต่อไปขอภาพเคลื่อนไหวเลยครับภาพเคลื่อนไหวนะครับโบกไม้โบกมือครับหนึ่งสองสามเคลื่อนไหว สุดยอดมากๆอบอุ่นและก็สมศักดิ์ศรีจริงๆสำหรับการจัดงานของเราต่อเนื่อง
ปลาหมึกย่างยังมีอยู่นะครับปลาหมึกย่างโบราณ
ในครั้งนี้มาจัดพื้นที่ท่าน้ำนนท์ของเราบรรยากาศสวยงามอยู่ท่ามกลางสายน้ำที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ และเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีของเราด้วยครับท่านเกียรติศักดิ์ตรงศิรินะครับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีและก็ขอบคุณทุกภาคส่วนครับทุกท่านเลยที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสำหรับการเปิดงานในครั้งนี้และในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้แวะเยี่ยมชมครับสำหรับร้านค้าแล้วก็ร้านค้าไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะจากศิลปินครับวันนี้เรามีแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้แวะเยี่ยมชมนะครับในแต่ละบูธเราก็ตั้งใจนำเสนองานศิลปะที่ได้มีการคิดสร้างสรรค์และถูกออกแบบด้วยหัวใจศิลปินจริงๆนะครับที่ได้นำมาให้กับทุกท่านได้แวะเยี่ยมชมกันอย่างบริเวณโซนด้านหน้าเวทีของเรารอบนอกจุดนี้ครับก็จะมีเป็นทั้งอาหารนะขึ้นชื่อและมีทั้งเป็นเมนูดับร้อนได้ดีนะครับทั้งเครื่องดื่มนะครับหรือจะเป็น
ค่ะ
งานฝีมือนะครับบริเวณด้านข้างเวทีของเราก็จะมีเป็นในส่วนของกิจกรรมเวิร์กช็อปนะให้กับทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะแวะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับเรียนเชิญสำหรับทุกท่านนะครับนอกเหนือจากนี้บริเวณตรงข้ามนะคะศาลาข้ามไปอีกฝั่งอีกโซนหนึ่งครับเราจะมีเป็นการแสดงผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานจากสถาบันนะครับหรือจะเป็นงานแสดงนิทรรศการศิลปะนานาชาติมีเป็นผลงานจากศิลปินต่างชาตินะครับมากกว่าเก้าประเทศเลยเก้าประเทศนี้ก็ถือว่าโอ้โหศิลปินของเราก็ตั้งใจครับนำมาจัดแสดงโชว์ผลงานภายในงานของเราและยังมีศิลปินชั้นนำของไทยนะครับโอ้โหไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะครับพี่ติ๊กชีโร่ก็มาถ่ายทอดนะครับสำหรับผลงานศิลปะจากใจศิลปินจริงๆครับนำมาขับเคลื่อนให้กับทุกท่านได้แวะเข้ามานะฮะแล้วก็รับชมกันภายในงานของเราฝากพี่ๆสื่อมวลชนครับทำข่าวออกไปนะฮะทุกช่องทางนะฮะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานดีๆแบบนี้เนื่องจากงานของเรา
ของดีเมืองนนท์นะคะทุกคน ค่ะ หนูถ่ายวิดีโอค่ะลง
จะจัดกันไปจนถึงวันที่
ลง
สิบหก นี้เลยฮะตั้งแต่ช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาไปจนถึง
ของดีเมืองนนท์เราต้องลงค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทั้ง สาม วันนี้นะครับที่ริมเขื่อนท่าน้ำนนท์แห่งนี้ก็จะได้สัมผัสกับ
ค่ะ
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ท่านที่เก้าขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจตรีภาวิทย์สินธารีสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งครับ
ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้